จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา ชาวบ้านต่างพากันมาทำบุญ พร้อมด้วยถังสังฆทาน ใส่เครื่องอุปโภคบริโภคและเทียนไข โดยมีขบวนกลองยาวสมานจิตบันเทิง แห่ขบวนนำเข้าวัด ขณะที่ขบวนกลองยาวกำลังเข้ามานั้น มีชายคนหนึ่งกำลังยืนคิดเรื่องบางอย่างอยู่ที่ท่าน้ำ ระหว่างที่เขาคิดนั่นเอง จู่ๆมีสุนัขตัวหนึ่งกระโจนเข้ามาใส่เขา ทำให้เขาตกน้ำไป สุนัขเห่าเสียงดัง
ไอ้ฟูมันเห่าอะไรนักหนาวะ
ทำให้มัคทายกอ๊อดได้ยินเสียงจึงเดินเข้ามาดู
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนกำลังจมน้ำ
ทันใดนั้นเอง มัคทายกอ๊อดจึงกระโดดลงไปช่วย และนำตัวชายคนนี้ขึ้นมา ชายคนนี้เขาคือตุ้ยนั่นเอง อ๊อดเป็นลูกชาวไร่ รักดีใฝ่ในธรรมะ แต่เรียนได้แค่ ป.หก เพราะฐานะทางบ้านยากจน จึงออกมาช่วยพ่อแม่ทำงาน อ๊อดเป็นคนขยันขันแข็ง แต่ชีวิตกลับต้องพังลงเพราะพิษสุราและยาเสพติด อ๊อดติดจนถึงขั้นเห็นภาพหลอน ระแวงกลัวคนอื่นมาทำร้าย จึงจับหลานเป็นตัวประกัน เพราะเหตุการณ์นี้เองทำให้อ๊อดไม่สามารถอยู่ในหมู่บ้านได้ และถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลจิตเวช อ๊อดได้รักษาตัวจนหาย และได้กลับมาเยี่ยมบ้านตนเองอีกครั้ง แต่ไม่สามารถอยู่บ้านได้ เพราะถูกชาวบ้านขับไล่ บวกกับพ่อแม่ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว จึงได้กลับไปโรงพยาบาลอีกครั้ง และพบกับพระครูวัดห้วยพรม จึงขอติดตามมาเป็นศิษย์ และอ๊อดได้ปฏิบัติตัวดีตลอดมาจึงได้ฉายามัคทายกอ๊อด มีสุนัขตัวหนึ่ง พันธุ์พุดเดิ้ล เป็นหมาตัวสุดท้องของคอก มันเป็นหมาตัวเล็ก ขี้โรค โชคดีที่มีคนถูกใจและซื้อมันไปเป็นสัตว์เลี้ยง เจ้านายของมันรักมันมาก เลยตั้งชื่อมันว่าไอ้ฟู หมาจรจัด เพราะเจ้านายมีลูก และกลัวว่าไอ้ฟูจะทำอันตรายแก่ลูกของเจ้านาย เขาเลยนำมันมาปล่อยที่วัดห้วยพรม ตุ้ย เด็กชายผู้มีพรสวรรค์ในการเขียนหนังสือตั้งแต่วัยเด็ก จนกระทั่งเรียนจบก็ได้ทำงาน แต่ด้วยเหตุผลที่ตุ้ยไม่ค่อยจริงจังกับเรื่องต่างๆ ทำให้ต้องเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ จนพ่อแม่บ่นว่า ทำไมจึงไม่จริงจังกับอะไรบ้าง ระหว่างที่ตุ้ยทำงาน ตุ้ยได้เป็นหนี้พนันบอล จนทำให้เงินไม่พอใช้ ตุ้ยจึงคิดที่จะเขียนนิยายส่งประกวด จนได้รับรางวัลชนะเลิศมากมาย จนได้ยึดอาชีพนักเขียนและมีเงินใช้ มีเหตุการณ์ทำให้ตุ้ยไปดูงานต่างจังหวัด จึงทำให้ได้พบกับแก้วตา ที่ได้รับมอบหมายให้มาดูแลตุ้ย ด้วยความที่แก้วตาชอบอ่านหนังสือ เขาได้เขียนเรื่องสั้นไว้หนึ่งเล่ม ในขณะที่ตุ้ยนั่งรอแก้วตาอยู่ในห้องนั้น ตุ้ยได้เห็นหนังสือเล่มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะของแก้วตา จึงหยิบขึ้นมาอ่าน แก้วตาเข้ามาในห้องเห็นจึงโกรธมาก หลังจากนั้น ตุ้ยได้คิดที่จะขอโทษแก้วตา ตุ้ยยืนคิดอยู่ที่บริเวณท่าน้ำ ณ วัดห้วยพรม
อ้าวใครตัวใหญ่ๆอ่ะ เอามันขึ้นบ่ากระทุ้งเอาน้ำออกก่อน
แก้วตาพยายามที่จะปฐมพยาบาลเบื้องต้น แต่ทำไม่ค่อยเป็นนัก ได้แต่พลางพูดว่า
อย่าเป็นอะไรนะตุ้ย ถ้าไม่อย่างนั้นฉันรู้สึกผิดแย่เลย
ทันใดนั้นเอง หญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่บริเวณนั้น คือประภาสิริได้เดินเข้ามาดูและพูดว่า
ทำอย่างนี้ไม่รอดกันพอดี เดี๋ยวพี่ทำเอง
แล้วเธอก็ทำ ซี พี อาร์ ให้ตุ้ย ลุงบูรณ์ อายุราวเจ็ดสิบ หมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคอัลไซเมอร์ แก่จำไม่ได้ว่าตัวเองมาจากไหน มายังไง แต่มีแฟ้มประวัติคนไข้โรงพยาบาลจิตเวชหลายแห่งทางภาคอีสาน จึงเข้ามาอยู่ในการดูแลของวัดห้วยพรม โดยมีมัคทายกอ๊อดคอยดูเสมอเหมือนเป็นพ่อแท้ๆคนหนึ่ง แก้วตาเป็นคนเหนือ ตัวเล็ก เป็นคนขี้โรค ขี้แย เธอชอบอ่านหนังสือเป็นชีวิตจิตใจ มีเวลาว่างเธอจะเข้าห้องสมุดเสมอ ทำให้ไม่ค่อยมีเพื่อนมากนัก ทำให้เธอมีผลการเรียนที่ดี ได้ศึกษาต่อในสาขาวิชาจิตวิทยาและได้ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลวังน้ำเขียว อีกทั้งยังเป็นนักเขียนหนังสือนิยายแบบที่เธอชอบอีกด้วย ประภาสิริ เป็นลูกคนเดียว พ่อแม่ของเธอรับราชการครู เธอเป็นคนเรียนเก่ง และอยากจะเป็นพยาบาล เพื่อที่จะได้มารักษาพ่อแม่ของเขา เธอได้เป็นพยาบาลและได้แต่งงานมีลูกสองคน เธอขยันทำงานจนลืมนึกถึงเวลาทำให้ไม่มีเวลาให้สามีและครอบครัว ตุ้ยฟื้นจากการจมน้ำหลังจากที่ได้รับการทำ ซี พี อาร์ ภาพการตกน้ำของเขาได้ถูกบันทึกโดยช่างภาพที่มาทำข่าวสมานจิตบันเทิง ทันใดนั้นเอง ท่านพระครูได้เรียกรถโรงพยาบาล เพื่อที่พาตุ้ยไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบร่างกาย ตุ้ยได้มาคุยกับหลวงพ่อ ณ วัดห้วยพรม
หลวงพ่อครับ โครงการนี้เริ่มดำเนินยังไงครับ มีจุดประสงค์เพื่ออะไร และเริ่มอย่างไรบ้างครับ
อืม มีพระรุ่นน้องของหลวงพ่อ เดินธุดงค์ไปในป่า แล้วเกิดกรรมฐานแตก เสียสติ หลวงพ่อเลยต้องมาประคับประคอง คอยดูให้อาการดีขึ้น แต่ห้ามมีอะไรมารบกวนจิตใจเขาเด็ดขาด เพราะเขาจะเครียดและอาการกำเริบได้ ชาวบ้านบางคนก็รังเกียจ บางก็ดูถูกว่าไม่เป็นมนุษย์เหมือนคนปกติทั่วไป จึงต้องปรับทัศนคติของคนมองเสียก่อน จากผีบ้าให้กลายเป็นคนป่วย และเขาต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง แต่ปัญหาหลักๆที่ตามมาคือ ปัญหาขาดแคลนทุนทรัพย์ หลวงพ่อเลยจัดตั้งกองทุน ขอรับบริจาคจากญาติโยม ให้พาผู้ป่วยไปหาหมอ และมีการจัดเยี่ยมบ้านผู้ป่วยอย่างเป็นทางการ ปีละสองครั้ง อีกทั้งมีการบำบัดด้วยเสียงดนตรี และให้ผู้ป่วยอาการดีขึ้น และสามารถช่วยเหลือตนเอง และสามารถฝึกอาชีพได้เลยแหละคุณตุ้ย
มันเจ๋งไปเลยครับหลวงพ่อ
พี่ปาล์มเป็นผู้ป่วยทางจิต เพราะเคยมีประสบการณ์เหตุการณ์ที่เลวร้ายในชีวิต ทั้งเคยแท้งลูกทั้งสามคน จึงทำให้สามีทิ้งเธอ โชคดีที่เธอได้เข้ารักษาตัวที่วัดห้วยพรม โดยการทำกิจกรรมต่างๆนานากับวัด และวงสมานจิตบันเทิง อาการของเธอค่อยๆดีขึ้นจนหายเป็นปกติ และเธอได้คืนดีกับแฟนของ ลุงบูรได้กลับบ้านไปอยู่กับลูก ด้วยความบังเอิญที่โชคดีว่าลูกของลุงบูรได้ดูข่าวที่นักเขียนหนุ่มชื่อดังจมน้ำ และเห็นลุงบูรในข่าวพอดี จึงติดต่อทางวัดและได้รับตัวพ่อกลับมา แต่พอลุงบูรกลับมาอยู่บ้าน แล้วไม่มีคนคอยดูแลเอาใจใส่ จึงให้มัคทายกอ๊อดไปอยู่ด้วย เพราะว่ามัคทายกอ๊อดก็รักลุงบูรเสมือนพ่อคนหนึ่ง น้าหลีก็โชคดีที่มีลูกดี เพราะลูกของเธอไม่รังเกียจที่เธอเป็นโรค เอช ไอ วี เลย แต่กลับบอกว่า เมื่อก่อนแม่ดูแลเรายังไง เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เป็นร้อยเป็นพันครั้ง แม่ยังไม่เคยรังเกียจเราเลย เราจะรังเกียจแม่ได้อย่างไร ส่วนเรื่องตุ้ยกับแก้วตา ทั้งสองก็ได้พบรักกัน และคบกันเป็นแฟน โดยมีไอ้หมาฟูเป็นสัญญาใจ ไม่ว่าจะเป็นคนป่วยทางจิตหรือคนปกติ ก็เป็นคนเหมือนกับเรา ทุกคนมีสิทธิและเท่าเทียมกัน